สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เคยใช้วันละ สาม ล้าน ดีเจมะตูม แต่วันนี้ตกต่ำเพื่อนหายเกือบหมด หลังจากที่ชีวิตผ่านมรสุมลูกใหญ่สำหรับดีเจฝีปากแซบดีเจมะตูมเตชิน ล่าสุดขอมาแฉ บทเรียนชีวิตจากความผิดพลาดครั้งใหญ่ จนทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนแบบสุดขั้ว ซึ่งมะตูมเปิดใจในรายการว่ามาดิ ถึงชีวิตของตัวเองที่เคยสูงสุดและจุดต่ำสุด ดีเจมะตูมบอกว่ามีความฝันอยากเป็นดารา แต่อยู่เมืองนอกไม่รู้จะเป็นดารายังไง ก็เลยไปจัดรายการในแคมฟร็อก ดีเจมะตูมก็คือมาจากแคมฟร็อก มีฐานแฟนคลับระดับหนึ่ง และมีไอดอลคือมดดำ อาไก่ โอปอ อาตุ้ย ชอบมาก อยากเป็นเหมือนพวกเขา ก็เลยไปส่งโปรไฟล์มาทางแกรมมี่ แปด ครั้ง และไม่เคยถูกเรียกมาออดิชั่น จนมาอัดคลิป ด่าคนในโซเชียลแคม ตามสไตล์ของตัวเอง เช้ามามีคนดูคลิปนั้น สาม ล้าน พอเริ่มเป็นที่รู้จักในโซเชียลก็เริ่มถูกทาบทาม จากคนในวงการบันเทิงคนแรกคือฟิล์มรัฐภูมิ ทักมาจ้างงานหลังจากนั้นก็พาไปเจอพจน์อานนท์ก็เลยได้เล่นหนัง และเล่นละครช่องสาม ฉายาตูมสนิท คือเป็นคนที่ friendly มาก มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ทำไมเราถึงบล็อกสังคม จะเป็นคนไม่เชิด เพราะการที่เชิดเป็นการหลอกตัวเองว่าเราดัง ต้องทำตัวให้คนเข้าถึงได้ หลายคนมองว่าตูมดูไม่จริงใจ ตูมสนิท เจ้าหญิงแห่งวงการตีสนิท เวลาเราลงรูปก็ยังมาเม้มเรา แล้วเราจะไปคอมเมนต์เขากลับ กลายเป็นว่าเราผิด ก็เลยไม่เม้มใครเลย อยู่วงการมา แปด ปี มีขึ้นสุดและลงสุด ตอนนี้ชีวิตขึ้นสุด ใช้เงินวันละ สาม ล้าน เพราะรวย เคยเห็นยอดเงินในบัญชี ห้าร้อย ล้าน แต่ไม่ใช่ของตูมนะ เป็นของบริษัท เงินเป็นตัวที่หายนะกับชีวิตเหมือนกันนะ ถ้าเกิดหลงและใช้ไม่เป็น เพราะตอนนี้เข้าใจว่าพอมีเงินทุกอย่างในชีวิตต้องหรูหรา เคยเห็นรองเท้าสวยมากแต่ยังไม่ขายในไทย กดจอง first class ไปซื้อรองเท้าที่ฝรั่งเศส แล้วก็กลับเลย และรองเท้าที่ซื้อมาคู่นั้นก็คือยังไม่ได้ใส่เลย และในวันที่ไปซื้อรองเท้าพนักงานในช็อปไม่สนใจไปดูแลลูกค้าคนอื่น ก็เลยสับหน้า ขอลองรองเท้าเบอร์ สี่สิบสี่ และเอาเบอร์ สี่สิบสี่ ทุกคู่บนชั้นนี้ เพื่อที่จะดึงพนักงานทุกคนมาสนใจเรา พอวันที่รวยไว ก็จะใช้เงินแบบไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน ตูมเคยไม่เห็นคุณค่าของเงินมาแล้วครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องปาร์ตี้วันเกิดของตูมไม่เคยต่ำกว่าครึ่งล้าน แค่ไม่กี่ชั่วโมง พอเรามาอยู่จุดนี้จุดที่เป็นมะตูมคนปัจจุบันรู้สึกอยากตบหน้าตัวเองมากเลย ทำไปทำไม แต่ตอนนี้คืออยากเป็นที่รักของสังคม จนใช้เงินผิดประเภท ประโคมทุกอย่างเพื่อให้คนมารวมอยู่ในจุดที่ให้ทุกคนมาตะโกนในหูบอกเราว่ากูรักมึงนะ มึงเก่ง การที่คุณร่ำรวยและประสบความสำเร็จซื้อของตอบแทนตัวเองจากความเหน็ดเหนื่อยอันนี้คือแรงบันดาลใจ แต่การที่คุณซื้อของมาถมตัวเองและกดคนอื่นไปด้วย อันนี้เรียกควาย เอาจริงๆตอนที่ตูมหลงต้นหอมยังเอาไม่อยู่เลย ตูมกับพี่หอมคือไม่คุยกันเลย ตอนนั้นพี่หอมเป็นคนเดียวเลยที่ด่า เขาถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ในวันเกิด ไม่อายหรอทำแบบนี้ เขาเป็นเพื่อนมึงจริงๆหรือเปล่า ลงรูปใน ไอ จี ว่าอยู่ดีกินดีอยู่สบาย กูดีใจด้วยนะ แต่ทำไมแคปชั่นต้องทำให้คนเขาหมั่นไส้ พี่หอมเขาสอนเป็นเพื่อนที่ดีมาก แต่ณตอนนั้นก็บอกเขาไปว่าฟังนะตอนนั้นไม่เคยมี แต่วันนี้มีก็อยากจะลง แล้วพี่หอมก็ไม่เคยพูดอีกเลย จากวันนั้นที่เราใช้เงิน อันนี้กล้าพูดเลยนะ และในวันนี้ดีเจมะตูมมีเงินในบัญชีไม่ถึงล้านบาท แต่ไม่เคยมองว่าตัวเองตกต่ำ เพราะต่อให้วันนี้ไม่มีเงินเลย แต่ตูมมีความสุข แม่ตูมมีความสุข คนที่ตูมรักมีความสุข ตอนนี้ไม่เรียกว่าตกต่ำเคยอยากตายตอนนั้นติดโควิดอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เปิดทีวีเจอข่าวตัวเอง คนที่เราเคยเชิญมางานวันเกิด แต่ตอนที่เราติดโควิดคนเหล่านั้นโพสต์ข้อความด่าเราหมดเลย อันนี้คือสิ่งที่ทำให้รู้ว่าไม่มีอยู่จริง เพื่อนเราอยู่ไหน เพื่อนเราจริงๆอยู่ไหน มันมีแค่คนที่เราทิ้งเขา คนที่เขาด่าเรา แล้วเราไม่ฟังต้นหอมคือคนแรกที่โทรมาไม่พูดอะไร โทรมาฟังเสียงลมหายใจเฉยๆ โทรมาเพื่อให้รู้ว่าเรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้น มันเป็นมูลค่าที่ใหญ่มาก สิ่งที่พี่หอมทำให้ ในวันนั้นทำให้ตูมอยากไปต่อแม่ป้าตือ นี่คือคนที่เราไม่มีอยู่ในชีวิต แต่วันที่เราตกต่ำเขาเข้ามาในชีวิต วันที่อยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วป้าตือโทรมาบอกว่าอย่าคิดว่าการติดโควิดครั้งนี้ของตูมเป็นจุดจบนะ แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนให้ดีขึ้น ถ้าต่อไปนี้เพื่อนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนเขาเปลี่ยนไปกับเรา อย่าเสียใจเป็นเรื่องปกติ วินาทีนี้หนูจะได้คัดว่าเพื่อนคนไหนคือไข่แดงไข่ขาว และเปลือกไข่ให้เก็บคนที่เป็นไข่แดงไว้ให้นานที่สุดเลยนะ คนอื่นที่เป็นเปลือกอยากจะด่าจะแขวะยังไงก็ปล่อยเขาไป และตอนนี้สำหรับการทำงานรู้สึกว่าโอเคที่สุดตั้งแต่เข้าวงการมาทุกวันนี้การทำงานไม่เหนื่อย เพราะไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะเมื่อก่อนตูมต้องแข่ง ออกรายการจะต้องเป็นมะตูมที่เสียงดังที่สุด เด่นที่สุด และต้องตลกที่สุดในรายการคำว่าที่สุดคือความชิบหายตอนนี้งานที่ตูมรับคืองานที่ตูมชอบมีความสุขแบบนี้ไม่เหนื่อย หลายคนมองว่าไปบวชมาแล้วจะต้องดีขึ้น นิ่งขึ้นไม่นะครับ อย่าโยนภาระการเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น ในคราบผ้าเหลือง ผ้าเหลืองไม่ใช่สิ่งที่เอาไว้ฉุบตัว เราเป็นเด็กที่ใช้เงินแม่เดือนเป็นแสน แต่ไม่เคยไปกินข้าวกับแม่เลย แต่วันนี้ซื้อบ้านให้แม่ไม่เคยใช้เงินแม่เลย แต่กินข้าวกับแม่ ซึ่งเห็นแม่มีความสุขขึ้นมาก การบวชเรียนก็ให้อะไรกับตูมเหมือนกัน ก็ทำให้ตูมกลับไปเป็นลูกที่น่ารักของครอบครัว การบวชคือการอยู่กับตัวเอง มันช่วยให้เรารู้ว่าชีวิตก็แค่นี้ จะอยากดังที่สุดทำไม อยากรวยที่สุดทำไม อยากเก่งที่สุดทำไม ใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไป ก่อนหน้านี้รายการนี้เคยติดต่อมะตูมมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ปฏิเสธไป เพราะตอนนั้นเป็นมะตูมคนก่อน เพราะตอนนั้นคิดว่าจะต้องให้ออกมาพูดอะไรแรงๆแล้วเอามาตัดให้โดนคนด่าแน่ๆ ไม่ได้อคติกับบุคคลนะ แต่อคติกับรายการ แต่พอมาวันนี้เขาไม่ได้ต้องการทำให้เราดูไม่ดี แต่อยู่ที่เราว่าเป็นคนดีหรือเปล่า ซึ่งในวันนี้รู้สึกว่ามีดีระดับหนึ่ง เลยกล้ามานั่งในรายการนี้ขอบคุณที่ติดโควิด เมื่อก่อนตูมโทษนะ ทำไมต้องโดนขนาดนี้ ทำไมต้องโดนด่าขนาดนี้ ไม่ได้เป็นคนจับค้างคาวมากินนะ ความคิดณตอนนั้นนะ มันหลงทาง มันเสียใจ มันทำอะไรไม่ถูก แต่ณวันนี้อยากกราบขอบคุณโควิดมากๆเลย ถ้าตูมไม่ได้ติดโควิดวันนั้น ตูมไม่มีวันคิดได้ ตูมจะไม่มีวันรู้เลยว่าคุณค่าของความเป็นเพื่อน คืออะไร คุณค่าของครอบครัวคืออะไรต้องขอบคุณคุณโควิด ที่ทำให้ตูมรู้ว่าควรจะรักใครและใครบ้างที่รักตูม ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ